รอยเสน่หา บทที่สาม ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เป็นเวลาดึกมากแล้ว แต่อารยาก็ยังนอนไม่หลับ เธอจึงลุกจากเตียงนอน หยิบเสื้อคลุมสีขาวของเธอขึ้นมาสวม และเดินออกจากห้องนอนเพื่อลงไปหาอะไรดื่ม เผื่อว่ามันจะช่วยให้เธอนอนหลับได้บ้าง อดที่จะชำเลืองมองประตูห้องรับรองแขกที่อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนของเธอไม่ได้ อารยะนอนพักอยู่ภายในห้องนั้นเพียงลำพัง เนื่องจากเต็นท์ที่เตรียมเอาไว้ให้พักด้านล่างเต็มหมดแล้วทุกหลัง ชายหนุ่มจึงต้องแยกขึ้นมานอนพักบนบ้านของเธอ ไฟในห้องปิดมืด สงสัยคงจะหลับแล้วกระมัง อารยาคิดในใจ พร้อมทั้งเดินลงบันไดไปยังห้องครัวเพื่อหาน้ำดื่มแก้กระหาย ด้านนอกซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งเต็นท์นอนของบรรดารุ่นพี่และเพื่อนๆของเธอเงียบสนิท คงจะหลับกันหมดแล้ว เพราะนี่มันก็ตีสองกว่าๆเข้าไปแล้ว คงจะมีแต่เธอนี่แหละที่ยังคงนอนไม่หลับ อารยารินน้ำเปล่าให้ตัวเองหนึ่งแก้ว แล้วก็เดินถือน้ำแก้วนั้นออกจากห้องครัวไปทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้โซฟาที่ตั้งอยู่ภายในห้องรับแขก สายตามองเหม่อผ่านกระจกใสบานใหญ่ออกไปยังด้านนอกซึ่งมืดสนิท จะมีก็เพียงแค่แสงไฟจากโคมไฟที่ติดเอาไว้เพื่อให้แสงสว่างเพียงเลือนลางเท่านั้น อารยะชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวผ่านห้องรับแขกเพื่อออกไปที่ระเบียงด้านนอกทันทีที่สายตาของเขามองฝ่าความมืดเข้าไปปะทะกับร่างบอบบางของหญิงสาวที่กำลังนั่งเหม่อมองออกไปยังหน้าต่าง อารยะเดินสาวเท้าเข้าไปหาร่างบางของหญิงสาวอย่างเงียบกริบ ยังไม่นอนอีกเหรออุ้ม ชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พร้อมทั้งเดินเข้ามาทรุดตัวลงนั่งยังเก้าอี้โซฟาที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับหญิงสาว ถึงแม้ว่าภายในใจลึกๆแล้วเขาอยากที่จะเข้าไปนั่งข้างๆหญิงสาวก็ตาม อารยาสะดุ้งด้วยความรู้สึกตกใจเมื่อได้ยินเสียงของชายหนุ่ม เพราะเธอกำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่ แต่เมื่อเธอเห็นชายหนุ่มที่กำลังทรุดตัวลงนั่งยังเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามเธอ ใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นราบเรียบติดออกจะบึ้งตึง ค่ะ หญิงสาวตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หัวใจของเธอกำลังเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก มันไม่จริงเลย ที่เธอบอกว่าเธอลืมเขาได้แล้ว และเขาไม่มีผลต่อจิตใจของเธอ เพราะจริงๆแล้ว เธอยังคงรักเขาอยู่ แต่เธอพยายามที่จะหลอกตัวเองมากกว่า แล้วคุณล่ะคะ ทำไมถึงยังไม่นอนอีก หรือว่าแปลกที่ก็เลยทำให้นอนไม่หลับ อารยาพยายามบังคับน้ำเสียงให้เป็นปกติ และพยายามควบคุมหัวใจที่เต้นรัว ให้กลับมาเป็นจังหวะปกติเช่นเดิม อืม สงสัยจะแปลกที่ อย่างที่อุ้มว่านั่นแหละ จะรับอะไรอุ่นๆสักแก้วไหมคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปเอามาให้ หญิงสาวถามตามมารยาทของเจ้าของบ้าน ไม่ต้องหรอกอุ้ม ชายหนุ่มตอบ พร้อมทั้งใช้สายตามองพิจารณาใบหน้าของหญิงสาว ที่เขามีความรู้สึกอยากจะครอบครองเธอฝ่าความมืดด้วยสายตาวาวโรจน์ เพราะอะไรนะหรือ ที่ทำให้เขานอนไม่หลับ ถ้าไม่ใช่ข่าวคราวของเธอที่เขาเพิ่งได้รับรู้มาเมื่อสักครู่นี้จากลูกน้องคนสนิทของเขา ที่เขาสั่งให้ไปสืบเรื่องราวของเธอมารายงานให้เขาทราบ ลูกน้องคนสนิทของเขาก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดีเยี่ยม เพราะเมื่อสิบห้านาทีก่อนหน้านี้ เขาเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากอำนาจ เพื่อรายงานถึงเรื่องราวของเธอ และก็เพราะเรื่องราวของเธอนั่นแหละ ที่เป็นสาเหตุทำให้เขาไม่สามารถที่จะข่มตาให้หลับลงได้ จนต้องลุกขึ้นมาเพื่อหาอะไรดื่มเพื่อคลายเครียดเสียก่อน ตลอดระยะเวลาสามปี เธออยู่ใกล้เขาเพียงแค่เอื้อมเท่านั้น เพราะหลังจากเรียนจบ เธอก็ได้เข้าไปทำงานอยู่ที่บริษัท พี เค Design จำกัด ซึ่งมีเขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ และมีลูกพี่ลูกน้องของเขาก็คือนายพีรพัฒน์เหมราช นั่งแท่นเป็นผู้บริหารอยู่ บุคคลที่สนิทสนมกับครอบครัวของเขาเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของ พี เค ด้วย เพราะตัวเขาเองไม่เคยเหยียบย่างเข้าไปที่นั่นเลย มอบอำนาจเด็ดขาดในการบริหารงานให้แก่นายพีรพัฒน์ญาติผู้น้องของเขา แต่ข่าวที่ทำให้เขารู้สึกร้อนใจอยู่ในตอนนี้ก็คือ นายพีมีท่าทีชอบพออารยา ซึ่งเขายอมไม่ได้ เขาไม่มีวันยอมเสียเธอให้กับผู้ชายคนไหนเด็ดขาด ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นนายพี ซึ่งเขารักเหมือนกับน้องชายแท้ๆของเขาก็เถอะ เพราะเขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับหญิงสาวคนไหนมาก่อนเลย เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมีความต้องการอารยามากมายขนาดนี้ และเขาเอง เมื่อเขาต้องการสิ่งใดแล้ว เขาต้องได้ คอยดูนะ เขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้เธอเอามาไว้ครอบครอง อารยะคิดหมายมาดในใจ ดิฉันขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะคะ หญิงสาวบอก นั่งคุยกันก่อนสิอุ้ม แล้วทำไมถึงพูดกับพี่ซะห่างเหินอย่างนั้นล่ะ เรียกพี่เหมือนเดิมสิ ชายหนุ่มพูดออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ดิฉันว่าเอาไว้คุยกันตอนเช้าดีกว่าค่ะ หญิงสาวพยายามบังคับน้ำเสียงไม่ให้สั่น เพราะจริงๆแล้ว ตอนนี้หัวใจของเธอกำลังเต้นแรง จนเธอกลัวว่ามันจะทะลุออกมานอกอกอยู่แล้ว อะไร พอพี่มาก็ง่วงนอนเลยเหรอ นั่งคุยเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิ ชายหนุ่มบอกด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะเข้าใจผิด หญิงสาวปฏิเสธ อ้าว ยายอุ้ม มานั่งทำอะไรมืดๆ ฟืนไฟไม่รู้จักเปิด แล้วทำไมดึกดื่นป่านนี้แล้วยังไม่หลับไม่นอนอีก โอภาสถามผู้เป็นน้องสาวทันที ที่เขาเดินแกมวิ่งลงมาจากชั้นบน และกำลังจะเดินผ่านห้องรับแขกไปยังประตูหน้าบ้าน เพื่อเอารถออกพาเมียของคนงานไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล แต่เห็นร่างบอบบางของผู้เป็นน้องสาวนั่งอยู่ภายในห้องรับแขกเสียก่อน และถ้าตาเขาไม่ฝาด เขาว่าน้องสาวเพียงคนเดียวของเขานั่งอยู่กับอารยะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยของเธอ ที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อตอนเย็น และยังเป็นคนเดียวที่ขึ้นมานอนพักบนบ้าน ไม่ได้นอนพักที่เต็นท์เหมือนกับคนอื่นๆ เสียงของผู้เป็นพี่ชายทำให้อารยาสะดุ้งอีกครั้งด้วยความรู้สึกตกใจ ซึ่งต่างกับอารยะ ที่คงนั่งนิ่งไม่ไหวติง สิ้นเสียงของผู้เป็นพี่ชาย อารยาก็ผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้โซฟาที่เธอนั่งอยู่โดยทันที พร้อมทั้งเดินเข้าไปหาพี่ชาย เพื่อที่จะเลี่ยงขึ้นชั้นบนกลับไปยังห้องนอนของเธอ ในใจกำลังนึกขอบคุณพี่ชายที่มาช่วยเธอได้ทันเวลาพอดี เพราะถ้าไม่อย่างนั้น เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะหาทางปลีกตัวจากชายหนุ่มได้อย่างไร แล้วนี่พี่โอแต่งตัวจะออกไปไหนคะ ดึกดื่นป่านนี้แล้ว อารยาถามพี่ชายด้วยความสงสัย เมื่อเธอสังเกตเห็นว่าพี่ชายของเธออยู่ในชุด เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนขายาวที่พร้อมจะออกไปข้างนอกแทนชุดนอนที่เขาใส่อยู่ก่อนหน้านี้ พี่จะพาเมียเจ้าชัยไปโรงพยาบาลน่ะ โอภาสตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ พี่หนุ่ยเป็นอะไรคะพี่โอ อารยาถามทันทีด้วยความรู้สึกห่วงใย เพราะเธอรู้จักหนุ่ยเป็นอย่างดี ไม่เป็นอะไรมากหรอก แค่เจ็บท้องจะคลอดลูกน่ะ ไปนอนได้แล้วยายอุ้ม นี่มันตีสามแล้วนะ เดี๋ยวก็ไม่สบายอีกหรอก เพิ่งหายนะเรา โอภาสพูดด้วยความห่วงใยในตัวน้องสาวคนเดียวของเขา และอดที่จะชำเลืองสายตาไปมองอารยะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยของน้องสาวของเขาด้วยความสงสัยไม่ได้ ดึกดื่นป่านนี้แล้วทั้งสองลงมาคุยอะไรกันมืดๆ ฟืนไฟก็ไม่รู้จักเปิด โอภาสคิดในใจด้วยความระแวง เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะเขาห่วงน้องสาวคนเดียวของเขามากนั่นเอง อุ้มง่วงนอนแล้วขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะคะพี่โอ คุณอารยะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อารยาพูดจบก็วิ่งขึ้นบันไดไปทันที ปล่อยให้ชายหนุ่มสองคนยืนเผชิญหน้ากันอยู่ภายในห้องรับแขกเพียงลำพัง ดึกแล้วคุณอารยะยังไม่นอนอีกหรือครับ ตื่นมาแล้วรู้สึกคอแห้งนะครับ ผมก็เลยลงมาหาน้ำดื่ม อารยะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ โอภาสแอบลอบถอนหายใจเบาๆ ด้วยความรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ฟังสิ่งที่ชายหนุ่มพูด พร้อมทั้งส่งยิ้มให้อารยะนิดหนึ่งที่มุมปาก ผมขอตัวก่อนนะครับ เชิญคุณอารยะตามสบาย ขอบคุณมากครับ อารยะกล่าวขอบคุณด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่เป็นอะไรครับ พูดจบ โอภาสก็เดินผละจากชายหนุ่มออกไปทันที เพราะเขาต้องรีบพาภรรยาคนงานในไร่ไปโรงพยาบาล อารยะมองตามร่างของโอภาสที่เดินเร็วๆออกไปจากบ้านอย่างรีบเร่งด้วยสีหน้าราบเรียบ และเมื่อโอภาสขับรถออกไปแล้ว เขาจึงหันกลับมามองรูปถ่ายของครอบครัวหญิงสาวขนาดใหญ่ที่ติดอยู่บนผนังห้องรับแขก ภายในภาพ อารยาส่งยิ้มหวาน เธอใส่ชุดรับพระราชทานปริญญาบัตร ใบหน้าของเธอได้รับการแต่งแต้มสีสันของเครื่องสำอางเพียงบางๆ มันจึงทำให้ดูงดงามมากขึ้น เพราะโดยปกติแล้ว เธอไม่ชอบแต่งหน้า เมื่อเธอแต่งแต้มสีสันของเครื่องสำอางลงไปบนใบหน้า มันจึงทำให้ใบหน้าของเธอดูสวยคมมากขึ้น เขาจะต้องเอาเธอมาเป็นของเขาให้ได้ มันจะไปยากอะไร เพราะเมื่อก่อนเธอเคยมีใจให้เขาอยู่แล้ว เพียงแต่ในตอนนั้นเขาเองที่ไม่คิดจะสนใจเธอ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้ว อารยาขับรถเข้ามาจอดยังบริเวณลานจอดรถของบริษัทที่เธอทำงานอยู่ด้วยใบหน้าที่สดใส ในมือหอบแฟ้มงานพรุงพรัง ถึงแม้ว่าเธอจะลาพักร้อนไปสิบวัน แต่เธอก็ยังหอบเอางานกลับไปทำที่บ้าน นี่แหละจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เจ้านายของเธอ ซึ่งก็คือพีรพัฒน์เหมราช ให้ความรักและเอื้อเอ็นดูเธอมากกว่าลูกน้องคนอื่นๆ เธอเป็นคนขยัน เก่ง มีความสามารถมากมาย และที่สำคัญ พีรพัฒน์นั้นให้ความสนใจเธอในอีกฐานะหนึ่ง ก็คือฐานะแฟน เขาพยายามเปิดเผยความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอออกมาให้เธอได้รู้ แต่อารยาก็เพียงแค่ให้ความเคารพพีรพัฒน์ในฐานะเจ้านาย และฐานะพี่ชายเท่านั้น แต่มีหรือที่คนอย่างพีรพัฒน์จะยอมแพ้ เพราะตราบใดที่เขายังมีความหวังอยู่ เขาก็ไม่คิดที่จะท้อถอย ในเมื่อเธอก็ยังไม่มีใคร ดังนั้นเขาก็ยังมีสิทธิ์ อ้าว กลับมาแล้วเหรออุ้ม สุรพงษ์ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของหญิงสาวเอ่ยถามทันที ที่อารยาเดินผ่านโต๊ะทำงานของเขา เพื่อเข้าไปยังห้องทำงานส่วนตัวของเธอ ค่ะ ของฝากอยู่ในห้องครัวนะคะ แล้วว่ายังไงคะพี่พงษ์ลูกค้าที่อุ้มฝากไว้ ตกลงลูกค้าว่ายังไงบ้างคะ หญิงสาวถามถึงลูกค้าที่เธอฝากงานเอาไว้ให้สุรพงษ์ไปพรีเซนต์งานแทนเธอ ในช่วงที่เธอลาพักร้อนเพื่อกลับไปเยี่ยมบ้านและร่วมงานแต่งงานของเพื่อนสนิทที่จังหวัดเชียงใหม่ ลูกค้าตกลงตามที่อุ้มเสนอนั่นแหละ พี่ส่งเรื่องให้ฝ่ายวิศวกรรมไปดำเนินการให้แล้ว อ้าว กลับมาแล้วเหรอสาวน้อย คิดถึงพี่ใช่ไหมล่ะ ถึงรีบกลับมา ชัยพรเดินเข้ามาภายในห้องทำงานและพูดหยอกล้ออารยาด้วยน้ำเสียงสนุกสนาน ซึ่งเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วที่ชอบล้อชอบแกล้งบรรดาเพื่อนร่วมงาน สวัสดีค่ะพี่ชัย อารยาทักทายด้วยน้ำเสียงสดใส ใบหน้าระบายไว้ด้วยรอยยิ้ม อุ้ม คุณพีเชิญที่ห้องน่ะ ปิยวัฒน์เดินกลับเข้ามาภายในห้องทำงานหลังจากที่เขาเข้าไปคุยงานกับพีรพัฒน์เอ่ยบอกอารยา พร้อมทั้งส่งยิ้มให้หญิงสาวอย่างอ่อนหวาน ขอบคุณค่ะพี่วัฒน์ อุ้มไปก่อนนะคะพี่ๆ แล้วคุยกันตอนเที่ยงค่ะ พูดจบหญิงสาวก็เดินเข้าห้องทำงานส่วนตัวของเธอไปทันที เพื่อวางของและเตรียมตัวเข้าไปพบกับผู้เป็นเจ้านายตามคำสั่ง ก๊อกก๊อกก๊อก เชิญครับ เมื่อได้ยินเสียงอนุญาต อารยาก็เปิดประตูเข้าไปภายในห้องทำงานของผู้เป็นเจ้านายทันที พีรพัฒน์เงยหน้าขึ้นจากเอกสารที่เขากำลังก้มหน้าก้มตาอ่าน และเมื่อเห็นร่างบางของหญิงสาวเดินเข้ามา เขาจึงละสายตาจากเอกสารและส่งยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน อารยาเดินเข้ามาภายในห้องของพีรพัฒน์ พร้อมทั้งส่งยิ้มให้แก่ผู้เป็นเจ้านาย สวัสดีค่ะพี่พี อารยาพูด พร้อมทั้งยกมือไหว้ทำความเคารพพีรพัฒน์อย่างอ่อนน้อม พีรพัฒน์เป็นทั้งเจ้านาย และยังเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยของเธออีกด้วย เมื่อเธอเรียนจบ เขาจึงได้ชักชวนเธอให้มาทำงานกับเขาที่นี่ นั่งสิอุ้ม คุณพ่อคุณแม่สบายดีหรือเปล่า พีรพัฒน์ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อารยาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับพีรพัฒน์ โดยมีโต๊ะทำงานตัวใหญ่ของเขากั้นอยู่ สบายดีค่ะ พี่มีงานใหม่ให้อุ้มทำ ลูกค้าติดใจในผลงานการออกแบบของอุ้ม ก็เลยอยากให้อุ้มไปออกแบบตกแต่งบ้านพักริมทะเล ที่ไหนเหรอคะพี่พี อารยาถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นและคนดีใจที่มีลูกค้าชื่นชอบในผลงานของเธอ ที่ระยองจ้ะ งานนี้อุ้มต้องทำสุดฝีมือเลยนะ เพราะเจ้าของบ้านเป็นญาติของพี่เอง สบายมากค่ะพี่พี งานนี้อุ้มจะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะ และสัญญาว่าจะไม่ทำให้พี่พีเสียชื่อเด็ดขาด หญิงสาวพูดด้วยรอยยิ้มที่เกลื่อนอยู่ทั่วใบหน้า ครับ นี่ครับรายละเอียดคร่าวๆ พีรพัฒน์พูดพร้อมทั้งเอื้อมมือไปหยิบแฟ้มที่วางอยู่บนโต๊ะด้านหลังส่งให้หญิงสาว สายตายังคงจับจ้องอยู่ที่ใบหน้ารูปไข่ที่มีเครื่องหน้างดงามของหญิงสาวด้วยแววตารักใคร่อย่างไม่ปิดบังความรู้สึก ที่เขามีต่อเธอ อารยาเอื้อมมือไปรับแฟ้มมาพร้อมทั้งเปิดดูอย่างคร่าวๆ ด้วยความกระตือรือร้น เมื่อเธอได้อ่านคร่าวๆแล้ว จึงทำให้เธอสนใจบ้านพักหลังนี้เป็นพิเศษ เพราะจากรายละเอียดที่เธอได้อ่าน บ้านพักหลังนี้มีบรรยากาศที่สวยงาม ตั้งอยู่ติดกับทะเลฝั่งตะวันออก เพราะเธอเป็นคนที่ชอบทะเลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หญิงสาวจึงรู้สึกหลงใหลบ้านพักหลังนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นเพียงแค่รูปถ่ายเลยทีเดียว อารยาอ่านรายละเอียดไปก็อดที่จะรู้สึกอิจฉาเจ้าของบ้านพักหลังนี้ไม่ได้ เพราะมันคือบ้านในฝันของเธอ พี่พีคะ ไม่มีรายละเอียดของเจ้าของบ้านหรอคะ หญิงสาวถามด้วยความสงสัย เพราะเมื่อเธอเปิดดูรายละเอียดจนหมดแล้ว เธอไม่เจอรายละเอียดของลูกค้าเหมือนอย่างเคย เพราะโดยปกติแล้วจะต้องมีรายละเอียดของลูกค้าแนบท้ายงานมาด้วย เพื่อให้มัณฑนากรได้ศึกษาประวัติของลูกค้าคร่าวๆ จะได้รู้ก่อนว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร ก่อนที่จะนัดพบกัน เพื่อพูดคุยถึงรายละเอียดและความต้องการของลูกค้า แต่นี่กลับไม่มีรายละเอียดของลูกค้าแนบมาให้เธอด้วย อ๋อ พี่ลืมไปน่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะยังไงอุ้มก็ต้องไปคุยกับลูกค้าก่อนอยู่ดี อารยาว่า เพราะก่อนที่เธอจะลงมือทำงาน เธอจะขอนัดลูกค้าพูดคุยรายละเอียดต่างๆก่อนเสมอ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้อุ้มไปพบญาติพี่ได้เลยนะ งานนี้เจ้าของบ้านเขาอยากให้เสร็จเร็วๆน่ะ ได้ค่ะ พี่ฝากด้วยนะ ค่ะ พี่พี ถ้าไม่มีอะไรแล้ว อุ้มขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ หญิงสาวเอ่ยขออนุญาตด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พร้อมทั้งลุกขึ้นจากเก้าอี้ที่เธอนั่งอยู่ โดยไม่รอให้ผู้เป็นเจ้านายเอ่ยอนุญาตก่อนด้วยซ้ำ ครับ พีรพัฒน์มองตามร่างบอบบางของหญิงสาวที่เดินออกจากห้องทำงานของเขาไปด้วยรอยยิ้ม เขาปกครองลูกน้องเหมือนพี่เหมือนน้อง เขาเปรียบเสมือนพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆอีกหลายคน และทุกคนก็ให้ทั้งความรักและความเคารพแก่เขาเป็นอย่างดี ส่วนอารยา เขารู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นๆ เขาพยายามจีบเธอมาตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยด้วยกันแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งเธอเรียนจบ เขาจึงได้ชักชวนเธอให้มาทำงานที่บริษัทของเขา เพราะตราบใดที่เธอยังไม่มีแฟน เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองเป็นเจ้าของเธอ